Hello Welcome Back To My Channel And This Is about re-action video Again สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับข้าพเจ้าเนาะกับการ re-action เพลงเส้นเก่าเส้นเคยเนาะซึ่งเพลงที่จะมา re-action ในมื้อนี้ก็คือเพลงวันเงาเงา,งาเนาะเผลที่นำเพลงนี้มา re-action ก็คือ ฟังแล้วรู้สึกว่าม่วนม่วนดีเนาะก็เลยอยากขออนุญาตเจ้าของเพลงนำเพลงนี้มารีแอคชั่นให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะเพลงนี้ห้องโดยเฮลเนาะถ้าว่าออกเสียงผิดค่ะขอโทษขออภัยนะเนาะเฮล v ีบีฟิจอลิงกับปิกปอมเนาะ ซึ่งจะเป็นแนวใดนั้นเอาเป็นว่าไปฮับฟังฮับซุมพร้อมๆกันเลยเนาะโอเค Go เงาก็เริ่มลังไลเข้ามาบางเวลาน้ำตาก็ไหลออกมาคอยสังควรหูสึกของคอยตอนนี้มันเหตให้คอยนั้นเกิดความเงาเหดให้คอยคิดฮอนวันเก่าๆคิดฮอนวันที่มีเจ้าคิดฮอนความหักของสองเฮา คิด้อนกอดอุ่นอุ่นของเจ้าโอ้แต่ตอนนี้ความรักของเฮาคือกัดหยามฝนที่ฟ้าสีเทาเต็มไปด้วยความเหงาที่ค่อยต้องทนหบเอาคอยรู้สึกเสียใจทุกเรื่องราวและหูดีคอยเป็นเพียงพี่โพยู่ดอนแค่บ้าจอยคอย และเจ้าไปกับเขาวันที่เจ้าขอลาควยได้ดึงเจ้าเอาไว้แต่เจ้าโบก,กับมาเพราะเจ้าเลือกเอาคนไม่และทิมค่อยไว้กลางทางเลี้ยวเบิ้งเจ้า บูดีว่าเจ้าบกกลับมาแต่คอยยังคิดถึงภาพของสองเฮาตอนที่คอยหลับตาที่ฐานในความทรงจำค่อยๆลบเลือนไปตามกาลเวลาอยู่บนนี้ยังบอบปิดใซยังวางในใจว่าเจ้าจะกลับมางงง่ายเราคอยต่อไปคิดนัวเถไดใดคอยก็มีน้ำตาเวลากาดหนาวก็ยังมีเจ้ามาข้างเคียงทุกคืนก่อนเข้านอน just make it go ยินเสียงไม่อยากจะเสียจาไปแต่คอยคงเหตุแต่เพียงนั่งเบิ่งหูเก่าของเฮาที่คอยเก็บไว้อยู่หัวใจ บอบใจตัวเองต้องทนให้ไว้ถึงมันจ่างเองาเมาื่อตอนนี้เจ้าทีมทุกอย่างอยู่พร้อมจะเดินทางไปกับเขาเป็นคนที่เจ้าเคยฮักมีสถาน,นะก็คือแฟนเก่าจะเป็นคนที่เคยสดใสตอนนี้ค่อยกลายเป็นคนสวหวังไ<า>ว้อีกว่าตอนจะมีหนึ่งคนที่เข้ามา,าเป็นครูชีวิตให้คนหนึ่งคนที่มันบ่เคยจะเข้าตากับผู้ชายคนนี้ที่เป็นเพียงคนธรรมดาจะดีจะหายจะกอดจะไว้บ่ห่างไปใส่คนสัญญารู้สึกเสียใจทุกเรื่องราว เป็นเพียงีิโพยดอนแค่บาวเจ้าให้ค่อยทนนะ้ำและเจ้าไปกับเขาวันที่เจ้าขอลาค่อยได้ดึงเจ้าเอาไว้แต่เจ้าโบกับมาพอเจ้าเลือกเอาคนไม่และทิ้งค่อยไว้กลางทางเลี้ยวเบ้งเจ้า คอยบไม่นั้นบบได้ต้องการเฮาเพียงเขาถึกยามตอนที่มันขาดน้ำเจ้าคนนี้บบได้คู่กับคอยเพียงคอยเขาไปตอนที่เจ้าเหงาใจสุดใจสุดท้ายก็เป็นพิธีพากของเจ้า เป็นเพียงปีโปอยูดอนแค่เบาใจคอยทนนาำและจ้าไปกับเขา คิดฮอดวันเก้าเก้าคิดฮอดเรื่องราวเก้าเก้าก็เลยเป็นเหตุให้เหงาในมื่อนี้ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมโอเคถ้าว่ามักเพลงนี้จะให้ทุกคนเข้าไปเบิ่งงที่ต้นสบับเนาะเพื่อสนับสนุนจะของผลงานเพลงผลิตผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเนาะโอเค if you like this song please go to the original song at the link below โอเคถ้าว่ามากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าในการเห็ดคลิปดีเอ็กนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบาย